สวัสดีครับ กลับมาพบกับหนูอีกแล้วนะครับนะฮะในช่องโก๊ะตี๋อารามบอยนะครับ วันนี้เก่งก่อนเกมนะครับ ในวันเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคม นะครับ เลยวันนี้ไปนะครับ เลยเที่ยงคืนวันนี้ เข้าวันที่ สามสิบเอ็ด ก็จะเป็นวันเกิดของหนูนะครับ หนูเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม <coughs> อ่ะ นะฮะ ก็หวังว่าคืนนี้นะฮะเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ยอดทีมแห่งเกาะอังกฤษ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ จะมอบของขวัญวันเกิดให้กับหนู <laughs> อ่ะก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่น ก่อนอื่นขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณพี่ๆ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ แชร์คลิปแล้วก็กด subscribe ให้นะครับ ขอบคุณมากๆเอ่อก่อนอื่นขอขออนุญาตบอกสักนิดหนึ่งเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่หนูลงคลิปไป นะฮะ ที่หนูลงลงลงคลิปไปเกี่ยวกับเรื่องว่า เออ เขาเรียกอะไรจ่าฝูงข้ามปีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างเพราะว่าเดี๋ยวอ่าอาร์เซนอลจะลงเตะพรุ่งนี้ นะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะครับ อะไรที่ผิดพลาดก็กราบขอประทานอภัยอาจจะพูดผิดบ้างนะครับ อ่าหนูก็ไม่รู้อาร์เซนอลจะเตะกี่โมง นะครับ ไม่รู้อาร์เซนอลเตะกี่ทุ่ม ถ้าเตะเที่ยงคืนกว่าก็อาจจะข้ามปีไปแล้วหรือเปล่านะครับอ่ะขออนุญาตดูนิดนึง นะครับ อ๋ออาร์เซนอลเตะสามทุ่มนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะก็กราบขอประทานอภัยในคำว่า จ่าฝูงข้ามปีนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนเข้ามาทักว่าอาร์เซนอลจะต้องลงเตะวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะมึงอาจจะโดนแซงก็ได้อ่ะก็เป็นไปได้นะครับ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายๆคนบอกว่า โอ้โห หัวเราะแบบ พี่จอมบอบูเลยนะหรือว่าทำคลิปมาสไตล์เดียวกันเลย ก็ต้องเอ่อกราบขอโทษนะครับ ถ้าถ้าการที่หนูหัวเราะ คือต้องบอกกันว่าไอ้ที่หนูหัวเราะเนี่ยหัวเราะแบบว่าหัวเราะแบบไม่หยุดอย่างเงี้ยมันคือสไตล์ในหนังเรื่องแสบสนิท นะครับ เอ่อเป็นฉากที่หนูเมา แล้วหนูก็หัวเราะไม่หยุดนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้มันเกือบยี่สิบปีแล้วนะครับ หนูก็ไม่รู้ว่าคือหนูเนี่ยเลียนแบบตัวเองในภาพยนตร์เรื่องนั้นเพราะว่าหลายๆคนพูดว่าเฮ้ย ชอบโก๊ะจังเลยในในในแสบสนิทบางคนก็ชอบในฉากที่หนูเมาแล้วก็ หัวเราะไม่หยุดแล้วก็โดนพาโดนตีนนะครับ ก็ต้องกราบขอประทานอภัยถ้ามันจะไปละไม้คล้ายพี่จอมบอบูนะครับไม่ได้มีเจตนาจะไปลอกเลียนแบบเขานะครับแต่ถามว่าพี่จอม หนูรักและเคารพนะและเป็นไอดอลของหนูนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหนูก็ติดตามผลงานการเขียนหนังสือพิมพ์ของแกมามาร่วมยี่สิบปีตั้งแต่หนูเริ่มอ่านหนังสือพิมพ์สตาร์ช็อกเกอร์สปอร์ต สปอร์ตพูอะไรเงี้ยสยามสปอร์ตสมัยก่อนนะครับ ก็ต้องกราบขอประทานอภัยในความเป็กในความคล้ายและความเหมือนนะครับ คือหนูไม่รู้ว่าพี่พี่จอมเนี่ยทำทำ YouTube มาปีไหนหนูไม่ได้แบบมาเอามายึดยึดเครดิตหรือว่าอะไรนะไม่ต้องการจะมาโต้เถียงหรือว่าเอาข้อมูลมาหักล้างอะไรไม่ใช่แต่หนูเนี่ยมีเจตนาในการที่จะเลียนแบบตัวเองในหนังเรื่องแสบสนิท นะครับซึ่งหนังเรื่องนี้มันมันเกือบเกือบยี่สิบปีสิบสิบหกสิบเจ็ดปี นะครับอ่าหนูก็ไม่รู้ว่าไอ้หนูหัวเราะในหนังเรื่องนั้นเนี่ย กับการที่พี่จอมทำทำ YouTube มา หนูไม่รู้อันไหนก่อนกันหนูไม่การันตีและไม่ฟันธงแต่หนูไม่มีเจตนาที่จะมามา ยกตนข่มท่านหรือจะมาบัฟว่าเฮ้ยพี่จอมเลียนแบบหนูหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวกันหนูเชื่อว่าทุกคนหัวเราะได้ เข้าใจใช่ไหม คือทุกคนหัวเราะได้แล้วมันมันมันอาจจะหัวเราะเหมือนกันก็ได้ ซึ่งซึ่งอันนี้เจตนาของหนูคือหนูเลียนแบบตัวเองในหนังเรื่องแสบสนิท หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ นะฮะไอ้ที่หัวเราะแบบว่า <laughs> อะไรคือหัวเราะแบบไม่หยุดอ่ะ เพราะหลายๆคนนะครับแฟนคลับหนังเรื่องแสบสนิทหลายๆคนเจอหนูก็บอกว่าอาจจะบางคนชอบฉากขี้บางคนอาจจะชอบฉากหัวเราะอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นานาจิตตังแล้วแต่คนแต่เจตนาของหนูเนี่ยคือหนูเลียนแบบตัวเอง ในหนังเรื่องแสบสนิทแต่ถ้ามันจะไปละไม้คล้ายพี่จอม หรือจะทำให้ แฟนคลับพี่จอมแบบว่าเฮ้ยมึงไปเลียนแบบเขาทำไมหรืออะไรเงี้ยต้องกราบขอโทษไม่ได้มีเจตนาเลียนแบบพี่จอมนะครับหนูแค่เลียนแบบตัวเองในหนังเรื่องแสบสนิทศิษย์ส่ายหน้า เก็ตนะครับ อ่าส่วนส่วนหนูไม่ได้มาจะมาบัฟว่าเฮ้ยหนูหัวเราะมาก่อนพี่จอมทำ YouTube นะนู่นนี่นั่นไม่เกี่ยวคือทุกคนมันหัวเราะได้หมดบังเอิญมันละไม้คล้ายกันก็ต้องกราบขอโทษด้วยอันนี้คือมาแถลง แจ้งไขกับปัญหาที่อยู่ในสมองของหลายๆคนว่าเฮ้ยมึงไปเลียนแบบเขาทำไมมึงไปทำตามเขาเหรออะไรเงี้ย ส่วนการเยาะเย้ยการล้อเลียนการจิกกัดนะฮะอ่าการขิงกันเล็กๆน้อยๆหนูเชื่อว่ามันเป็นสีสันของการดูฟุตบอลนะครับถ้าใครจริงจังกับชีวิตรบกวนว่า อย่าอย่าอย่าดูหนูเพราะว่าหนูเป็นคนไม่ได้จริงจังกับชีวิตมากนะฮะกับการดูฟุตบอลหนูแค่รู้สึกว่าเออ บอลชนะ หลายคนบอกเอ้ยเดี๋ยวมึงหนาวแป๊บเดียวเดี๋ยวมึงก็ไม่หนาวแล้วเข้าใจครับ กองหน้าครับสัญชาตญาณกองหน้าครับบอลตกใส่ตีนอ่ะยิงไว้ก่อน อนาคตไม่รู้หรอกว่าทีมเราจะแพ้หรือชนะแต่มีโอกาสยิงต้องยิงครับ เข้าใจหนูใช่ไหม อ่าถ้าคุณดูคลิปแบบเข้าใจคุณจะเข้าใจ ว่าเออมันเป็นสีสันของการดูฟุตบอลนะครับ หนูไม่ได้ตั้งใจจะมาโอ้โหขิงแบบเอาให้เป็นให้ตายไม่ใช่ มันก็เป็นการหยอกล้อหยอกเอิญแบบเอ้ยใครดูก็แบบหืมมึงนี่กูส้นตีนมากนะไอ้โกอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าเฮ้ย เออมันมันมันตอบโจทย์แล้วก็มันมัน มันตรงกับที่เจตนาของหนู นะครับต้องกราบขอทานอภัยถ้าไป ไปกระตุกต่อมใครมากจนเกินไปนะฮะหลายคนบอกว่า ล้อเลียนแมนอ่าเมื่อวานเนี้ยต้องบอกก่อนว่าหนูไม่ได้บัฟอะไรอาร์เซนอลเลยนะแฟนอาร์เซนอลจะเข้าใจผิดนะหนูอำเป็นแฟนแมนยูบางท่านอำเป็นแฟนแมนยูบางคน ว่าโอ้โห บางคนก็จะเถียงว่าบอลออกไปแล้วบอลไปอย่างนั้นไปอย่างนี้ <coughs> ก็เนี่ย เวลาเวลาแฟนลิเวอร์พูลเขาออกมาแสดงความคิดเห็น บางคนบอกว่าลิเวอร์พูลหัวร้อนอย่างงุ้นอย่างนี้โอ้โลกอยู่ยาก อ่ะแต่พอแฟนแมนยูออกมาแสดงความคิดเห็นบอกเป็นความคิดเห็นแตกต่าง มันไม่แฟร์ไงเข้าใจไหม แฟนบอลทุกทีมอ่ะมันมีทั้งดีมีทั้งทั้งเกรียนหลายทีมนะครับมันไม่ใช่ลิเวอร์พูลทีมเดียวหรอกแมนยูก็มี อันนี้หนูก็หยิบยกเฉพาะแฟนแมนยูที่เกรียนแฟนแมนยูที่รับไม่ได้เหมือนแฟนแมนยูหยิบยกแฟนลิเวอร์พูลบางคนไปพูดไปกล่าวหนูผิดหรอ <laughs> ถูกไหม หนูไม่ได้ผิดก็ในเมื่อคุณยังหยิบยกแฟนแมนแฟนลิเวอร์พูลบางคนบางท่านไปบอกโอ้ออกมาดิ้นออกมานู่นออกมานี่ในเมื่อเขาแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างคุณยังว่าเขาได้แล้วทำไมหนูจะหยิบยกแฟนแมนยู แฟนปีศาจแดงบางคน มาพูดไม่ได้ ถูกไหมล่ะใครการันตีหนูได้บ้างว่าแฟนลิเวอร์พูลคิดเหมือนกันทั้งประเทศ ใครการันตีหนูได้บ้างว่าแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คิดเหมือนกันทั้งประเทศมันไม่มีหรอก แต่เพียงแต่ว่าเออบางคนเขาเล่น กับความรู้สึกของแฟนลิเวอร์พูลที่แตกต่างคิดแตกต่างหนูก็เล่นกับความรู้สึกของเด็กแมนยูที่คิดแตกต่างเหมือนกัน แฟนแมนยูหลายๆคนที่ดีก็มีเยอะ รอบตัวหนูนี่ก็แฟนแมนยูทั้งนั้นหนูพูดได้เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่รอบตัวหนูคือแฟนแมนยู ไม่ได้มีเจตนาที่แต่ว่าเออเราก็แบบเข้าใจใช่ไหม อยากถ้าคุณเข้าใจคุณก็เข้าใจอ่ะหนูไม่รู้จะพูดยังไงคือถ้าคุณเข้าใจคุณก็จะเข้าใจเก่งก่อนเกมวันนี้นะครับ นะฮะเราจะไล่เป็นเป็นทีละคู่ทีละคู่เลยนะครับ ลูตันทาวน์กับเชลซีนะฮะหนึ่งทุ่มครึ่ง นะครับต้องบอกกันว่าลูตันทาวน์ในบ้านนี่ ค่อนข้างแข็งโป๊กเหมือนกันนะ นะช่วงหลังเนี่ยสองนัดเนี่ยบุกไปบุกไปชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็ชนะนิวคาสเซิล ในบ้านตัวเองนะครับแล้วก็แพ้ <coughs> ในบ้านตัวเองนะแพ้คิดอ่าแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้แค่สองหนึ่งอ่ะ ไม่ธรรมดานะหลังๆเนี่ยลูตันเนี่ย นะแต่เชลซีก็อย่างที่บอกฮะแห้งชามน้ำชาม นะครับไม่เมื่อไหร่จะอิ่มก็ไม่รู้ คือต้องบอกก่อนว่า เชลซีเนี่ยมีเกมเกมรุกที่ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ดุดันหนูดูจากเกมที่เขาเจอคริสตัลพาเลซนะ โอกาสมีเป็นล้าน เป็นล้านก็เดี๋ยวจะเวอร์ไปคือเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยนะฮะ โอกาสเชลซีเป็นล้าน นิโคลัสแจ็กสัน พลาดไปเอง อ่าบางทีไม่ตรงบางทีจังหวะต้องยิงดันส่ง อ่าลาฮิมแล้วก็อาบันโยโบรยา หรือว่าจะเป็นมิเคโลมูอะไรวะ มูดิก หลายคนของของเชลซีหนูว่ามันมัน มันจบกันไม่คม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถามว่าถ้าให้ฟันธงระหว่างเชลซีกับลูตัน หนูมองว่า ก็อยากให้เอาจริงนะเอาใจช่วยเชลซีเพราะว่าคนรอบตัวหนูมีแฟนเชลซีหลายคน อยากให้เชลซีเก็บสามแต้ม นะครับและหวังว่าเชลซีจะเก็บสามแต้มได้แต่หนูคิดว่ามันน่าจะไม่ขาด เข้าใจจะไม่เบียด เกมเชลซีอึดอัดอะ หนูว่าไปบุกกับไปบุกแน่ละแต่ลูตันทาวก็มีทีเด็ดในในบ้านเนี่ยคือสนามมันเล็ก <coughs> สนามมันเล็กแล้วก็ที่สำคัญคือมัน มันมันได้เปรียบกับกับเสียงเชียร์ หนูเชื่อว่าเชลซีน่าจะเบียดได้ ฟันธงว่าเชลซีไม่แพ้แล้วกัน นะครับ เชลซีจะไม่แพ้วันนี้นะครับ มีโอกาสได้ถึงสามแต้มแต่ก็เหนื่อยไม่ขาดคู่นี้ไม่ขาดนะครับคู่ต่อไปนะฮะแอสตันวิลล่ากับเบิร์นลีย์ นะฮะ กับเบอร์ลี่แอสตันวิลล่ากับเบอร์ลี่นะครับต้องบอกก่อนว่า เอ่อ ทั้งคู่ต่างคนต่างแพ้มานะครับ วิลล่านะครับบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โอทราฟฟอร์ดมาสองประตูต่อสามนะครับเป็นเกมที่หนูเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะ comeback หนูพูดแล้วเมื่อเกมที่แมนยูชนะวิลล่าสามสองเนี่ยหนูบอกเลยหนูมั่นใจว่าแมนยูได้สามแต้มวันนั้นนะ นะครับไม่ได้ขิงหรือไม่ได้แบบเจิม พูดจริงๆเพราะหนูเชื่อว่ามัน มัน drop มาหลายนัดแล้วไงมันแห้งชามน้ำชามมาหลายนัดแล้วกับกับแมนยูอ่ะมันควรที่จะชนะได้แล้วนะครับ ส่วนเบอร์ลี่นะครับก็บอกว่าทำได้ดีนะครับในการเจอกับลิเวอร์พูลนะครับทำได้ดีหมายความว่ายังไงก็เป็นผู้รับที่ดี <laughs> มี มีตอบโต้บ้างนะฮะให้ เจ็บๆแสบๆนิดนึงนะครับ วันนี้วิลล่าจะกลับมานะฮะคือด้วยเกมกับแมนยูเนี่ยต้องบอกตรงว่าวิลล่าก็พอสู้ได้นะ นะฮะ พอสู้ได้แต่ว่า ขาดแค่ความเฉียบคม แล้วก็ หนูว่า วิลล่ามันไม่รู้เข้าใจว่าทำไมทำไมบอลเนี่ยโดนตีไข่แตกแล้ว บอลกำลังตกอยู่ในสถานที่ลำบากนักเตะหรือผู้เล่นก็พยายามเล่นให้มันลำบากครับอีก ใครเป็นแฟนแมนยูรู้สึกไหมว่าวันนั้นน่ะวิลล่าน่ะถ้าเล่นธรรมดา ถ้าไม่ครองบอลเยอะจนเกินไปถ้าไม่โชว์เหนือที่จะแบบต่อบอลในที่แคบจนเกินไปบางลูกมันอาจจะไม่เสียเลยซ้ำ ถ้าเล่นบอลชัวร์ๆแต่เนี่ย วิลล่าเขาต่อบอลเหมือนตะกิตะกะอะไรเนี่ยนะ บอลสั้นๆในที่แคบนะครับพัดไปพัดมาแทงทะลุช่องมันหลุดไปได้หลายๆจังหวะทำได้ดี แต่ในบางหลายๆจังหวะก็ฝืนเกินไปแทนที่จะจ่ายง่ายๆไปในพื้นที่โล่งๆ ก็พยายามจะมาล็อกหลบหรือจะเป็นเล่นในที่แคบจนแมนยูตัดบอลได้ วันนั้น โทษใครไม่ได้เลยต้องโทษที่ตัวเธออ่อนแอเองนะครับแอสตันวิลล่า เพราะว่าวันนั้นเนี่ย หนึ่งครึ่งหลังมาเนี่ยแมนยูเขาเล่นในบ้านเขาเล่นด้วย passion แฟนบอลเริ่มโหหลังจากพักครึ่งหลังจากครึ่งหลังมาเริ่มต้นเป่านกหวีดปี๊ดเนี่ยแมนยูแม่งวิ่งไล่อย่างกับ อย่างกับหมาบ้า จริงๆฟัดแบบวิลล่าทุกตัวแล้วทีนี้วิลล่าจะมาเล่นเหมือนเดิมหนูก็เสร็จ บอกเลยว่าพอสองหนึ่งมาเนี่ยหนูหนูบอกแล้วอ่าวันนี้กูแม่นแล้วพอสองสองปุ๊บอ่าวันนี้แมนยูชนะแน่นอนนะครับ วันนั้นนะหนูมั่นใจวันนี้แอสตันวิลล่าจะกลับมา คว้าแสนแสนวะแสนต้อม <laughs> คว้าสามแต้มได้เหมือนเดิมนะครับหนูฟันธงว่าแอสตันวิลล่าไม่แพ้นะครับมีดีพอที่จะเก็บสามแต้มและที่สำคัญถ้าดีไม่ดีคู่นี้น่าจะยิงกันหลายประตูมากันที่คู่ต่อไปนะครับคริสตัลพาเลซกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับหนูจะอ่าเอาคู่คู่นี้ก่อนนะคริสตัลพาเลซกับเบรนท์ฟอร์ดคริสตัลพาเลซนะครับก็ก็ต้องยอมรับว่าต่อสู้กับเชลซีได้ดีนะครับแต่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยคือกินกินบุญเก่ามาเยอะต้องพูดตรงๆนะฮะกินบุญเก่ามาเยอะสี่นัดหลังนี่แพ้นะแพ้รวดนะสี่นัดหลังนี่แพ้รวดนะครับแต่ทีมก็ยังยังยังอยู่อันดับสิบสี่นะครับซึ่งคริสตัลพาเลซก็ทำแต้มขึ้นมานะฮะอยู่อันดับสิบห้าก็ไม่ทำห้านัดหลังสุดนะครับคริสตัลพาเลซแพ้สามเสมอสองนะครับห้านัดหลังสุดเบรนท์ฟอร์ดแพ้สี่ชนะหนึ่งอืมหนูมองว่าคู่นี้นะครับถ้าถ้าให้หนูยังเชื่อมั่นคริสตัลพาเลซในบ้านนะครับก็ปู่ลอยใช่ไหมแต่หนูหนูฟันธงว่าเกมนี้มันจะเป็นเกมที่อึดอัดเป็นเกมเกมเกมทีมทีมแบบกลางตารางเจอกันอะทีมเล็กๆอะหนูว่ามันไม่ได้เปิดหน้าแรกใส่กันหรอกเสมอสูงคู่เนี้ยบอกเลยว่าบอลมันไม่ได้เหลื่อมล้ำอะไรกันมากเท่าไหร่แล้วเวลาบอลที่ระดับเดียวกันเจอกันเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะพรวดพลาดคือมันไม่กล้าที่จะพรวดพลาดก็คือจะต้องแนงน้องแกะกันไปนะครับหนูเชื่อว่าคู่นี้เสมอนะครับเสมอไม่เกินหนึ่งหนึ่งนะฮะเต็มที่ก็ศูนย์ศูนย์นะครับคู่นี้นะระหว่างคริสตัลพาเลซกับเบรนท์ฟอร์ดคู่ต่อมานะครับวูฟแฮมตันวอนเดอร์นะครับกับเอเวอร์ตันนะครับก่อนอื่น <coughs> นะฮะกวางฮีชานตอนนี้กำลังร้อนแรงนะครับวูฟแฮมตันนะครับหลังจากที่แพ้เวสต์แฮมมา ศูนย์สาม นะครับสะดุดในบ้านนะฮะเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์มา หนึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นสองนัดนะฮะก็ชนะเชลซีในบ้าน สองหนึ่ง และบุกไปตบเบรนท์ฟอร์ดที่บ้านถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างที่หลายๆคนทราบนะครับกวางฮีชานตอนนี้เป็นกองหน้าเกาหลีใช่ไหมกวางฮีชานใช่หรือจีนมากวางฮีชานกวางฮีชานนั่นแหละนะเป็นกองหน้าเอเชียแล้วกัน <laughs> อยู่ๆก็นึกไม่ออกว่าประเทศอะไรกวางฮีชานกำลัง top form นะครับนัดที่แล้วยิงสองลูกนะครับหนูก็ดูอยู่นะวูฟกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับเวลาเดี๋ยวนี้เวลาเรามาเก่งก่อนเกมเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยตัวผู้เล่นของทีมนี้ตัวไหนเด่นตัวไหนดีอะไรเงี้ยตัวไหนดับนะครับวันนี้วูฟเล่นในบ้านก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าในบ้านเนี่ยวูฟแข็งแกร่งคล้ายๆกับแอสตันวิลล่านะครับที่แพ้ยากนะครับแล้วก็มา มาสะดุดนะฮะกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เสมอในบ้านตัวเองนะครับแต่ไปเยือนเวสต์แฮมก็ศูนย์สาม ในบ้านตัวเองกลับมาชนะเชลซี สองหนึ่ง และหนูเชื่อว่าวันเนี้ย มัน คือเอเวอร์ตันเนี่ยแพ้มาสามนัดติดนะครับแพ้แมนซิคาบ้านบุกไปแพ้สเปอร์ สองหนึ่ง และก็เสมอ บอลถ้วยเหรอกับฟูลแลม นะฮะ นั่นแหละหนูมองว่า คู่นี้ฟันธงยากมากบอกเลย เพราะว่าวูฟในบ้านเก่ง แต่เอเวอร์ตันก็ต้องการแต้มเพื่อการหนีตายเพราะว่าทีมล่างๆเนี่ยเขาเริ่มทำแต้ม ทำแต้มขึ้นมา เทียบเท่ากับแบบเหลื่อมๆกับเอเวอร์ตันแล้วมันเริ่มไม่ห่างมากสักเท่าไหร่ นะครับ แต่หนูก็ยังยังยังมั่นใจในในในศักยภาพของแฟนบอลวูฟแฮมตันรวมถึงตัวผู้เล่นของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ว่า ในบ้าน น่าน่าจะไม่แพ้ นะ อ่า เอาไงดี <laughs> เฉือนแล้วกัน นะครับ คู่นี้น่าจะสกอร์ไม่เยอะ เอาวูฟแฮมตันนะฮะ เฉือนเอเวอร์ตันนะฮะสองหนึ่ง วันนี้ปิดประตูแพ้กับวูฟแฮมตันนะครับ ในบ้านหนูมั่นใจว่าน่าจะเป็นสามแต้มของวูฟแฮมตันนะครับปิดประตูแพ้คู่นี้ครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์กับ ลูกอมนะฮะเอเวอร์ตันหนูฟันธงว่า วูฟแฮมตันไม่แพ้ นะครับถ้าจะมีผู้ชนะคือวูฟแฮมตันมาต่อกันเลยนะครับที่ แมนเชสเตอร์ซิตี้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดโอ้โหอันนี้ไม่ต้องไปวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์อะไรเยอะนะฮะในบ้าน นะครับพูดไปไม่กี่คำหรอกนะฮะ ในบ้านแมนซิแล้วในขณะที่ตามหลัง ทั้งอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลอยู่ นะครับแล้วเหลือเหลือเกมในมือ หนูบอกเลย ด้วยประการทั้งปวงเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ตายแบบไหนนะ ตายแบบไหนศพสวยหรือศพไม่สวยนะครับแต่หนูมั่นใจว่า แมนซิตี้วันนี้ทะลุ บอกเลย ยิงไส้แตก ยิงไส้แตก <laughs> ดาหน้ากันเข้ามาวันนี้ดาหน้ายิงเลยในบ้านนะฮะ สามศูนย์ มั่นใจนะฮะ ความห่างสามประตูหนูมั่นใจนะแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเพราะว่า เป๊ปแม่งโรคจิตมันเอาแน่ และที่สำคัญคือคือการที่มันเตะน้อยกว่าอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็ต้องการเก็บที่เหลือเก็บเขาเรียกอะไรเก็บแต้มบุญที่เหลือหรือเก็บ choice ที่อยู่ในมือพอได้สามแต้มมันก็จะตามลิเวอร์พูลสองแต้มนะฮะแมนซิตี้นี่จะตามหลังลิเวอร์พูลสองแต้ม น่าจะมีคะแนนเท่ากับอาร์เซนอลนะ อ่ะ สำหรับแมนซิตี้นะครับผมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมแมนซิตี้ระเบิดถังขี้เชฟยู เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด โอเค และคู่ดึกประจำค่ำคืนนี้นะฮะไม่ตีสามก็ดึกสุด นะ ทำไมเอ่อตระกูลเกลเซอร์เขาไปทำสัมปทานกับอ่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหรอว่าเฮ้ย ขอดึงแมนยูเตะดึกๆเลยนะเหรอหรือไง สังเกตคู่ดึกตลอดนะไม่ตีสามนี่ก็คู่สุดท้ายของวันเนี่ยเที่ยงคืนครึ่งนะฮะแต่ก็อาจจะไม่ดึกมากก็โอเค นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับกับ ทีมที่เปลี่ยนโค้ชมาใหม่ๆนะครับแล้วก็แน่นอนบอลเปลี่ยนโค้ชบุกไปตบนิวคาสเซิลคาบ้านเลย สามหนึ่ง นะครับ อืม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต่างคนต่างชนะมานัดล่าสุดนะครับแต่เอาจริงด้วยศักยภาพของตัวผู้เล่น ด้วยศักยภาพของบุญบารมีนะครับชื่อทีมตราสโมสรโอเคนอตติงแฮมฟอเรสต์เข้าใจว่าเคยเป็นสโมสรที่เก่าแก่ นะครับอดีตเคยได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ถ้าจำไม่ผิดนะ ยูโรเปียนคัพ นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยเคยได้เคยได้ถ้วยณปัจจุบันคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ชื่อเดิมเนี่ยยูโรเปียนคัพฟอเรสต์เคยได้ ถ้าจำไม่ผิดหนึ่งสมัยหรือสองสมัยด้วยซ้ำ นะฮะ เก่าแล้วล่ะนานแล้ว ตอนนั้นหนูยังไม่หนูยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลยนะฮะตอนที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ได้นะครับ คือแต่ตอนเนี้ย หนูว่ากำลังใจมันมาหมด นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันนี้วิเคราะห์แบบจริงๆจังๆนะไม่ได้เจิมนะ หนูมองว่าการที่เข้ามาของเซอร์จิมเนี่ย หนูบอกแล้วใช่ไหมว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันจะจุดเปลี่ยนเล็กๆแล้วมันจะค่อยๆเริ่มลามลามลามขยายไป หนูว่าวันเนี้ย นักเตะมันไม่มีอะไรที่มันเข้าใจไหม ถ้าเป็นแม่ทัพเนี่ยหนูว่าแมนยูเนี่ยคือเขิมที่สุด หนูจะดาหน้ากดดันนอตติงแฮมฟอเรสต์ถึงแม้ว่าทีมเจ้าป่าจะเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชแต่ว่านัดแรกชนะไปแล้ว นัดนี้หนูบอกเลยว่า เอาไม่อยู่ นะครับ เอาไม่อยู่ หนูเชื่อว่าหนูเชื่อว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีพอ นะครับอันนี้แบบ เขาถามในใจเนี่ยก็อยากให้แมนยูแพ้นะแต่อันนี้เราวิเคราะห์ตามตามตามเหตุและผลของฟุตบอลหนูมองว่า กำลังใจของแมนยูเนี่ยมันมาหมดแล้วตอนนี้ แล้วก็ตัวผู้เล่น เริ่มกลับมาเริ่มทยอยกลับมามีข่าวว่าคาซิมิโร่มาติเนส อ่า เริ่มจะกลับมานะครับแล้วก็ อะไรเมสันเมาส์ นะครับเริ่มกลับมาน่าจะมีชื่อในในเดือนมกราคมนี้ได้นะครับก็เริ่มกลับมานะหนูมองว่า หนูก็ยังไม่เชื่อนอตติงแฮมฟอเรสต์ว่าว่าจะชนะว่าจะชนะหรือว่าจะแบ่งแต้มแมนยูได้นะครับคู่นี้หนูฟันธงว่าแมนยูไม่แพ้ นะครับ มีดีถึงขนาดบุกไป ควักสามแต้มจากบ้านเจ้าป่าได้นะครับ หนูเชื่อว่าแมนยูไม่แพ้วันนี้ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าไม่ได้เจิม พูดในฐานะที่คนดูบอลเอาเหตุและผลของฟุตบอลมานะครับกำลังใจมันมาหมดแล้วตอนนี้หนูว่าแมนยูหนึ่งฮอยลุนยิงได้นะครับ จุดเริ่มต้นคือฮอยลุนยิงได้สองก็คืออ่ามีผู้บริหารทีมมาใหม่แล้วก็มีเลขาเขามานั่งดูนะครับนะฮะทุกอย่างอ่ะสามทีมอยู่ในสถานการณ์ที่กดดันนะฮะอีริกเทนฮากขึ้นไปเป็นเฮดโค้ชนะครับ เป็นเต็งหนึ่งที่จะโดนปลดตอนนั้นน่ะก่อนที่จะเจอกับเอ่อแอสตันวิลล่าหลายๆคนคิดว่าวิลล่าน่าจะบุกมายัดเยียดความพอใจให้แมนยูสุดท้ายแมนยูก็แสดงอภินิหารนะครับแสดงลูกฮึดแสดง ดี เอ็น เอ ของความที่แบบตายยากอยู่ในอยู่ในเส้นเลือดใหญ่หรืออาจจะเป็นกระดูกสันหลังที่มันอยู่ลึกๆหน่อยนะฮะหนูเชื่อแมนยูอ่ะเรายังเคยเห็นในยุคท่านป๋าท่านเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยเราเห็นแมนยูที่มันตายยากเข้าใจไหมหนูว่า ดี เอ็น เอ นั้นมันยังมีอยู่แหละแต่ว่าจะหาเจอหรือเปล่านะครับนักเตะแต่ละคนจะหาเจอหรือเปล่าคืออย่างน้อยสโมสรปีศาจแดงเนี่ยมันหนูไม่รู้นะว่ามันจะอาจอาจจะตกต่ำจะใครจะด้อยค่าเพียงใดแต่ว่าอย่างน้อยมันมันมีความน่าเกรงขามอยู่กับสโมสรปีศาจแดงนะครับถ้าพูดในฐานะแฟนบอลลิเวอร์พูลก็อยากให้แมนยูแพ้แหละนะครับอยากให้ฟอเรสต์ตบแมนยูแต่ถ้าพูดในฐานะที่คนดูบอลแล้วก็เอาเหตุและผลมาคุยกันหนูเชื่อว่าโมเมนตัมเนี้ยมันจะเป็นโมเมนตัมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะฟื้นฟูทุกอย่างกลับมานะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีหลังจากที่นัดที่แล้วเนี่ยโดนนำไป สองศูนย์ แล้วกลับมาชนะ สามสอง หนูว่าแฟนบอลก็เริ่มเริ่มเริ่มกลับมาศรัทธาทุกๆอย่างอ่ะความศรัทธาต้องเริ่มสร้างเพราะฉะนั้นหนูว่าวันนี้นะครับถ้าจะให้ให้พูดอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะระวังกดยิงประตูทีมเก่าของอีลันกาเพราะว่าตอนนี้อีลันกานี่ top form มากกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นัดที่แล้วแอสซิสต์สองลูกนะครับคืออยากให้อยากให้แมนยูจับจับตาดูนะฮะแอนโทนีอีลังกาเพราะว่าถ้าอีลังกายิงแล้วแมนยูไม่ชนะเนี่ยรู้ใช่ไหมคุณรู้ใช่ไหมรู้ใช่ไหม <laughs> อ่ะขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทุกๆคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะครับอย่างที่บอกนะครับนะฮะท้ายคลิปนี้ก็อยากจะบอกว่าการพูดจาอะไรก็แล้วแต่นะครับมันเป็นการหยอกเอินมันเป็นการสีสันของการดูบอลนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอประทานอภัยนะครับขอโทษด้วยอาจจะพูดอะไรไปไปแทงใจดำใครหรือพูดไปเพื่อให้คนอื่นคิดไปว่าเฮ้ยเราไปด้อยค่าคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยไม่ได้มีเจตนานะครับทุกวันนี้หนูมาทำคลิปหนูมาเก่งก่อนเกมหรือจะมาแบบพูดหลังเกมเนี่ยเราแค่รู้สึกว่า เราควรดูบอลแล้วก็อยากเอาคุยเอาเรื่องฟุตบอลมาคุยกันมันอาจจะมีขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรบ้างนะฮะนิดๆหน่อยๆแต่มันก็หนูว่ามันไม่ได้เกินเลยไปจนจนถึงขนาดแบบว่ารับไม่ได้ นะครับ นะฮะก็อย่างที่บอก นะครับว่า คือ อย่าแพ้นะแมนยูระวังอีเลนกาให้ดี แต่ถ้าสาธุเจ้าพ่อไอ้นู่นเจ้าแม่ไอ้นี่ถ้าเป็นไปได้ หลังเที่ยงคืนวันนี้เข้าวันที่สามสิบเอ็ดธันวา เป็นวันเกิดหนู หนูอยากได้ของขวัญวันเกิด ปีนี้ไม่ขออะไรหรอก ถ้าพรนี้สำเร็จ ถ้าพรนี้มีจริง อยากได้ของขวัญวันเกิดก็คือ ความปราชัยของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> ให้ได้ไหมอะนะ ขอแมนเดียว นะ ขอหน่อยจัดให้หน่อยนะฟอเรสจัดให้หน่อยนะ แบบอยากได้ของขวัญวันเกิดอะ อยากล้อ เมื่อก่อนโดนล้อตอนนี้อยากล้อบ้าง นะ แมนยูจัดให้หน่อยนะ อีลังกา แฮตทริกไปนะ <laughs> พรุ่งนี้เจอกันรู้เรื่อง